ขณะนี้คุณลุงกำลังค่อยปีนลงมาจากเสานะครับ เพราะว่า อาจจะหมดแรงนะครับ เนื่องจากอากาศร้อน ก็ตอนนี้มีกู้ภัยบางแก้วนะครับ ขึ้นไปช่วยเหลือ เกรงว่าจะร่วงลงมาครับ
แล้วที่เรามาถึงยังเปิดเสียงไซเรนเลยว้าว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 
เออ เราก็นึกว่าใครเปิดรถวิ่งมา
ก็ตีมาถึงยังเปิดเสียงไซเรนเลย
แล้วครับถึงพื้นด้วยความปลอดภัย
ได้ครับ
สวัสดีครับตอนนี้ครับรถไฟจอด
กำหนดการถ้าอยากจะถามอะไรก็ถามได้ทุกอย่าง หมายกำหนดการของผมก็คือต้องการคนพวกนั้นแล้วก็ หนูแบมเนี่ยหนูตะวันเนี่ยแล้วก็ม็อบทะลุแก๊ส แล้วก็ฝ่ายการเมืองก็เป็นฝ่ายที่ ประชาธิปไตยหรือไม่ประชาธิปไตยก็ได้ พูดกันแต่เปลือกไม่ถูกกับพี่พูดกับพี่ก็ยังไม่ถึงแก่น ประชาธิปไตยแท้ๆมันก็ไม่มีอะไรอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยต้องการไปเผยแพร่ประชาธิปไตยให้คนรู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไร
ลุงจองตั๋วไว้แล้วใช่ไหม
จองตั๋วไว้แล้ว
มีตั๋ว
พรุ่งนี้ถ้าผมไปกรุงเทพนะ คนที่อยู่พรรคเพื่อไทยนะ ให้ไปพบผมด้วยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วผมก็ต้องการไปพบ ไอ้หนูแพทองด้วย นั่นนะอุ๊งอิ๊งนะผมต้องการพบเขา
พบเขาไม่ได้
หญิงมันเป็นฝ่ายยิงเรือ ผู้ชายเป็นฝ่ายพายเรือ
นั่นเกี่ยวกับ
ถ้าเอานายกแพทองนะประยุทธ์กระจุยเลย สู้ไม่ได้
มีไปกลับด้วย
กลับวันที่ 11พรุ่งนี้ผมต้องไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ผมต้องการพบอุ๊งอิ๊งที่มีเรื่องที่จะพูดอะไรหลายอย่าง คือพูดที่นี้มันก็ไม่เหมาะมันต้องคุยกันแบบ เปิดออกมามันผมคือเสื้อแดงของแท้ ผมมีหมายเลขไว้บัตรเสื้อแดง คือ 03144443
รถอยู่ตรงนี้ ว้าวขอบคุณนะ
แน่นอนครับลุง ยินลุง หลังรถด้วยลุง